สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 ของหุ้น True หุ้น SIRI แล้วก็หุ้น BTS จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ในช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเทศกาลการประกาศผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 ของบริษัทจดทะเบียนหลายๆบริษัทนะครับ ซึ่งก็เริ่มมีการทยอยประกาศออกมาแล้ว โดยที่ในคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนมาดู 3 บริษัท นั่นก็คือหุ้น True หุ้น SIRI แล้วก็หุ้น BTS นะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มดูกันที่หุ้นตัวแรกนะครับ นั่นก็คือหุ้น True หรือว่าบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน สำหรับผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 ของหุ้น True นะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 32,608 ล้านบาท ในไตรมาส 3 ปี 65 ตัวบริษัทก็ยังคงเผชิญกับการขาดทุนนะครับ ซึ่งก็ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ประมาณ 2,757 ล้านบาท คิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นอยู่ที่ 8 สตางค์ต่อหุ้น ในไตรมาส 3 ปี 65 เนี่ยก็ถือว่าขาดทุนสุทธิของตัวบริษัทค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อเทียบกับของไตรมาสที่แล้ว ไตรมาสที่แล้วเนี่ยขาดทุนประมาณ 761 ล้านบาท แล้วก็เมื่อเทียบกับในไตรมาส 3 ปี 64 เนี่ยก็ขาดทุนเยอะกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าในช่วงไตรมาส 3 ปี 64 ขาดทุนอยู่ที่ประมาณ 603 ล้านบาทเท่านั้นเอง เมื่อเราไปดูในส่วนของรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงไตรมาส 3 ปี 65 เราก็จะเห็นว่า Q on Q นะครับลดลงประมาณ 4.2% ส่วน Year on Year ก็ลดลงประมาณ 1.1% สำหรับรายได้ที่ลดลงนะครับหลักๆก็จะมาจากในส่วนของรายได้จากค่าเช่าโครงข่าย ที่ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับลดลงประมาณ 73.3% ก็จากประมาณสัก 3,143 ล้านบาทนะครับเหลืออยู่ที่ประมาณ 840 ล้านบาทเท่านั้นนะครับในช่วงไตรมาส 3 ปี 65 ในขณะที่ในส่วนของรายได้หลักของตัวบริษัทนะครับอย่างรายได้จากการให้บริการเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ หลักๆที่หายไปก็จะเป็นในส่วนของรายได้จากค่าเช่าโครงข่ายนะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของผลประกอบการในงบราย 9 เดือนปี 65 นะครับเราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 11,801.32 ล้านบาท ซึ่งในงบราย 9 เดือนปี 65 นะครับ ตัวบริษัทก็เผชิญกับการขาดทุนอยู่นะครับ ซึ่งก็ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ประมาณ 4,759.31 ล้านบาท คิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นก็อยู่ที่ 15 สตางค์ต่อหุ้น เรามาดูงบกระแสเงินสดในงบราย 9 เดือนปี 65 ของหุ้น True คร่าวๆกันนะครับ เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีกระแสเงินสดจากกิจกรรมการดำเนินงาน เป็นการได้รับเงินสดเข้ามานะครับจำนวนประมาณ 23,913 ล้านบาท แต่ว่าในส่วนของกระแสเงินสดจากกิจกรรมการลงทุนนะครับ ตัวบริษัทมีการลงทุนค่อนข้างเยอะ ก็คือเป็นการใช้เงินออกมานะครับจำนวนประมาณ 35,078 ล้านบาท ในส่วนของเงินสดจากกิจกรรมการจัดหาเงิน ตัวบริษัทก็เป็นการได้รับเงินสดเข้ามา จำนวนประมาณ 3,652 ล้านบาท นะครับ เมื่อเอาทั้ง 3 ส่วนนี้มาหักลบกันแล้ว ในงบราย 9 เดือนปี 65 นะครับ ในส่วนของเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดสุทธิ ตัวบริษัทก็เป็นการได้รับเงินสดเข้ามา จำนวนประมาณ 1,487 ล้านบาท แต่เท่าที่ดูแล้วคร่าวๆ ก็น่าจะเป็นเงินสดที่ ได้มาจากในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงินนะครับ ซึ่งเมื่อเอาในส่วนตรงนี้มารวมกับเงินสดที่เขามีอยู่แล้ว ก็ทำให้ในส่วนของเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดสุทธิปลายงวดของเขานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 23,449 ล้านบาท ก็ยังถือว่าตัวบริษัทก็ยังคงมีเงินสดอยู่นั่นเองนะครับ เมื่อเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทนะครับ ในงบราย 9 เดือนปี 65 เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 621,127 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ 546,282 ล้านบาท ก็ถือว่าหนี้สินค่อนข้างเยอะมากนะครับ โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 74,845 ล้านบาท คิดเป็นค่า DE ก็ประมาณ 7.29 เท่าเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าสูงมากเลยนะ อันนี้ผมจะไม่ได้เข้าไปดูนะว่าหนี้สินส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ สำหรับราคาของหุ้น True ในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ 4 บาท 88 สตางค์ต่อหุ้น เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันนะครับ คร่าวๆนะ เราก็จะเห็นว่าแนวโน้มราคาณปัจจุบันของหุ้น True เนี่ยก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าณตอนนี้ราคาของหุ้น True ก็เป็นการย่อลงมาพักตัวนะครับ คล้ายๆกับว่าจะเป็นการลงมาทดสอบตรงบริเวณเส้น MA 200 วันนะครับ เพราะว่าราคาล่าสุดก็ลงมาใกล้ๆกับบริเวณเส้น MA 200 วันนะครับ ประกอบกับในส่วนของเส้น RSI ก็เริ่มใกล้กับโซน oversold แล้ว ก็มองว่าตรงบริเวณประมาณสักเส้น MA 200 วันเนี่ยแถวๆบริเวณประมาณ 4 บาท 80 ก็น่าจะเป็นแนวรับที่ดูมีความน่าสนใจนะครับณตอนนี้ก็อาจจะมองไปในส่วนของแนวโน้มระยะสั้นไปก่อนนะครับ เพราะว่าสำหรับหุ้น True เนี่ยมันก็ยังมีหลายๆปัจจัยนะที่เราต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมามาดูที่หุ้น SIRI นะครับ หรือว่าบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน สำหรับผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 นะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้จากการดำเนินงานอยู่ที่ประมาณ 7,869 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,268.25 ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 8 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในไตรมาส 3 ปี 65 Q1Q ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 38.2% ในขณะที่ Year on Year กำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 101.83% เมื่อเรามาดูในส่วนของผลประกอบการในงบราย 9 เดือนปี 65 เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้จากการดำเนินงานนะครับ อยู่ที่ประมาณ 18,752 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ 488.42 ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 0.151 บาทต่อหุ้น กำไรสุทธิในงบราย 9 เดือนปี 65 นะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ 48.63% เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี 64 ที่ผ่านมาสำหรับรายได้จากการดำเนินงานของตัวบริษัทนะครับในงบราย 9 เดือนปี 65 ก็ปรับตัวลงมาประมาณ 5% นะครับเมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี 64 ที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีนะครับโดยภาพรวมเนี่ยกำไรของตัวบริษัทก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับในภาพของทั้งไตรมาส 3 ปี 65 แล้วก็ภาพของงบราย 9 เดือนปี 65 นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทนะครับแล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 127,888 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 85,636 ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 42,252 ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า DE ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.02 เท่านะครับณ ตอนนี้ก็ถือว่าตัวบริษัทก็มีการแบกรับภาระหนี้เอาไว้ค่อนข้างสูงอยู่นิดนึงนะครับ สำหรับในปัจจุบันนะครับราคาของหุ้นสิริก็อยู่ที่1บาท37 สตางค์ต่อหุ้น ทีนี้เรามาดูกันที่มุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับหุ้นสิริซึ่งในราคาในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็เป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่พอสมควร แต่ว่าเราเห็นว่าการเคลื่อนไหวราคาในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นการเคลื่อนไหวในรูปแบบของการซึมขึ้นนะครับซึ่งราคาก็มีการค่อยๆซึมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมีการสร้างจุดสูงสุดใหม่ แต่ว่าราคาก็ไม่ได้มีการปรับตัวที่แบบหวือหวามาก ในขณะที่เส้น RSI นะครับก็ปรับตัวเข้าใกล้กับโซน Overbought ด้วยรูปแบบประมาณนี้ก็มองว่ามีความเสี่ยงที่ในเวลาใกล้นี้นะครับอาจจะมีแรงขายออกมา ซึ่งก็อาจจะทำให้ราคาของหุ้นสิรินั้นมีการย่อลงมาพักตัวได้นะครับ ในมุมมองของกราฟรายสัปดาห์ก็เช่นกันนะครับเราเห็นว่าเส้น RSI ในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยก็ทะลุตรงโซน Overbought ขึ้นมาแล้ว ก็มองว่ามีความเสี่ยงนะครับในกราฟรายสัปดาห์ที่ในอนาคตอาจจะมีแรงขายออกมาซึ่งมันก็อาจจะส่งผลทำให้ราคาของหุ้นสิริมีการปรับตัวย่อลงมานะครับพักฐานแถวๆบริเวณเส้น MA 75 ในกราฟรายสัปดาห์นะครับหรือแถวๆบริเวณประมาณสัก1บาท20 สตางค์นะครับ มาที่หุ้นตัวสุดท้ายในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือหุ้น BTS หรือว่าบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชน สำหรับผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 65/66 นะครับหรือว่าไตรมาส 3 นั่นแหละของหุ้น BTS นะครับตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 5,911 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ 474 ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 0.036 บาทต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในงบรายไตรมาส 2 ปี 65/66 นะครับ Q1Q ก็ปรับตัวลดลงมาประมาณ 11.4% นะครับในขณะที่ Year on Year นะครับกำไรสุทธิก็ลดลงประมาณ 48.4% สำหรับผลประกอบการในงบรายครึ่งปี 65/66 นะครับ เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 11,193.31 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ 1,010.07 ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 0.077 บาทต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในงบรายครึ่งปี 65/66 ก็ปรับตัวลดลงประมาณ 48.44% เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี 64/65 สำหรับผลประกอบการของหุ้น BTS อาจจะดูค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ด้วยความที่ปีปฏิทินของงบผลประกอบการของเขาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับ ของหุ้นตัวอื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่า ในไตรมาส 2 ปี 65/66 นะครับ รายได้ในส่วนของธุรกิจ Move ของเขาเนี่ย year on year นะครับลดลงมาประมาณ 30.8% นะครับ ในขณะที่ธุรกิจ Mix นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ 33.9% year on year แล้วก็ในส่วนของธุรกิจ Match นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ 54.3% year on year ในส่วนของกลุ่มธุรกิจ Move ที่ลดลงนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นผลมาจากในส่วนของการลดลงของรายได้จากการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู แล้วก็สายสีเหลืองนะครับที่ลดลงประมาณ 53.1% เมื่อเรามาดูในส่วนของงบกระแสเงินสดคร่าวๆนะครับในงบรายครึ่งปี 65/66 ของหุ้น BTS นะครับแล้วก็จะพบว่าในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานนะครับตัวบริษัทก็เป็นการใช้เงินออกมาจำนวนประมาณ 4,690 ล้านบาท โดยที่ในส่วนของเงินสดจากกิจกรรมการลงทุนนะครับตัวบริษัทก็เป็นการใช้เงินออกมาเช่นกัน ประมาณ 4,219 ล้านบาท โดยที่ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงินนะครับตัวบริษัทก็เป็นการได้รับเงินเข้ามา จำนวนประมาณ 5,708 ล้านบาท เมื่อทั้ง 3 ส่วนนี้มาหักลบกันนะครับแล้วก็จะพบว่าในงบรายครึ่งปี 65/66 เงินสดสุทธิและรายการเทียบเท่าเงินสดสุทธิของตัวบริษัทก็ปรับตัวลดลงนะครับประมาณ 3,201 ล้านบาท ก็มีผลทำให้เงินสดสุทธิและรายการเทียบเท่าเงินสดสุทธิปลายงวดของตัวบริษัทนะครับอยู่ที่ประมาณ 7,613 ล้านบาท ก็เรียกได้ว่าในงบรายครึ่งปี 65/66 ของหุ้น BTS นะครับไม่ได้รับเงินสดจากการดำเนินงาน แถมมีการลงทุนเพิ่มเข้ามาอีกนะครับเงินสดที่ได้รับเข้ามาก็เป็นเงินสดที่อยู่ในส่วนของกิจกรรมการจัดหาเงิน เมื่อเอามาหักลบกันแล้วกลายเป็นว่าคือก็ต้องควักเนื้อตัวเองออกมาอีกอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ว่าอาจจะต้องเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีการไปลงทุนไปอะไรต่างๆที่เราอาจจะไม่ได้เข้าไปดูเนาะ เมื่อเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทนะครับแล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 257,742 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 170,659 ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นก็อยู่ที่ 17,083 ล้านบาท คิดเป็นค่า DE ก็ประมาณ 1.54 เท่านะครับ ณ ตอนนี้ก็ยังถือว่าตัวบริษัทก็ยังคงแบกรับภาระหนี้เอาไว้ไม่ได้เยอะนะครับ ซึ่งราคาของหุ้น BTS ในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 8 บาท 35 สตางค์ต่อหุ้น มาดูที่มุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับหุ้น BTS แล้วก็จะพบว่าแนวโน้มราคาในปัจจุบันของหุ้น BTS ในกราฟรายวันเนี่ยก็ยังคงเป็นขาลง ซึ่งก็เป็นขาลงที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่พอสมควรนะครับ เพราะเราจะเห็นว่าแนวต้านที่สำคัญของเขาจะอยู่ตรงบริเวณเส้น MA 75 วันนะ เราจะเห็นว่าราคาขึ้นไปชนตรงบริเวณเส้น MA 75 วันเนี่ยก็มักจะมีแรงขายออกมา จะมีเป็นบางครั้งเท่านั้นนะครับที่ราคาสามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้น MA 75 วันได้ แต่สุดท้ายก็โดนแนวกดตรงบริเวณเส้น MA 200 วันตลอดเลย ก็เลยมองว่าณตอนนี้นะครับราคาเริ่มเข้าใกล้เส้น MA 75 วันแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าราคาสามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้น MA 75 วันได้นะก็ยังคงมีแนวกดตรงบริเวณเส้น MA 200 วันนะครับหรือแถวๆบริเวณประมาณสัก8บาท60 สตางค์ถึง8บาท80 สตางค์นะครับ โดยที่มุมมองในกราฟรายสัปดาห์นะครับณปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงเป็นขาลงนะซึ่งเราก็จะมองแนวรับสำคัญอยู่ตรงบริเวณประมาณสัก7บาท80นะครับที่ราคาลงไปเนี่ยก็มักจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาตลอดเลย แล้วก็มองแนวต้านณตอนนี้อาจจะมองตรงบริเวณประมาณสัก9บาทนะครับแล้วก็ตรงบริเวณ10บาท ก็ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญใหญ่ๆของเขาเลย อ่ะก็ต้องมาติดตามกันต่อไปอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทั้ง 3 บริษัทนะครับในส่วนของผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 ไม่ว่าจะเป็นหุ้น True นะครับหุ้น SIRI แล้วก็หุ้น BTS อ่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ข้างล่างนี้หน่อยละกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ